สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับโครงการ ติว From Home by Home Center Academy โอเค วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับพี่เฟรมนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยก็จะมาทำการเฉลยข้อสอบ PAT3 นั่นเองครับสำหรับวิศวะสำหรับน้องๆที่อยากเข้าคณะวิศวะนะครับ มาดูข้อนี้มันเป็นยังไงเอ่ย ข้อนี้โจทย์ง่ายมากเขาบอกว่าพื้นที่แรเงา มีค่าประมาณกี่ตารางหน่วยโอเค พื้นที่แรเงานี้อยู่ตรงไหน ก็จะสังเกตว่าไอ้พื้นที่แรเงาเนี่ยมันเกิดจากการทับซ้อนกันของวงกลม รัศมีเท่าไหร่เอ่ย รัศมี 7 หน่วย กับสี่เหลี่ยมจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถูกไหม เพราะว่ามีขนาดเท่ากับ7คูณ7หน่วย ทีเนี้ยไอ้พื้นที่ทับซ้อนกันหรือพื้นที่ที่มันแรเงาเนี่ยอยู่ตรงนี้นิดเดียวใช่ไหมครับน้องๆ จะหายังไงเอ่ย หาได้หรือเปล่า พี่ให้เวลาน้อง 5 วินาทีในการกดหยุดคลิปนี้นะครับ เพื่อหาคำตอบด้วยตัวเอง แล้วเราจะมาเจอกัน 5 4 3 2 1โอเคครับ เป็นไงบ้างครับน้องๆ หากันได้หรือเปล่าเอ่ย เรามาเฉลยกันเลย มาดูนะ แนวคิดของข้อนี้เนี่ย แล้วถ้าเราสังเกตดูดีๆ ว่า ถ้าพี่ทำการลากเส้นจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเนี่ย ลากไปจนถึงจุดนี้ ลากไปถึงจุดนี้ ก็คือเป็นส่วนมุมหนึ่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ถูกไหม กับอันนี้อีกด้านหนึ่งปังทำการลากเส้น2ด้านอย่างนี้ สังเกตว่าอะไรเอ่ย ความยาวของเส้นตรงเส้นนี้จะมีค่าทั้งหมด 7 หน่วย ถูกไหมครับน้องๆ รู้ได้ไงว่า 7 หน่วย เพราะว่าที่ลากจากจุดศูนย์กลาง วิ่งไปจนถึงส่วนหนึ่งของวงกลม ตรงนี้มันคือเส้นเดียวกันกับรัศมีถูกไหมครับ เส้นนี้ก็เหมือนกันไอ้เส้นนี้ก็มีความยาวทั้งหมดเท่ากับ 7 หน่วยเหมือนกัน เพราะมันเป็นรัศมีของวงกลม โอเคไหม และทีนี้ยังไงต่อ ถ้าเราสังเกตดู เรารู้แล้วว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี้ยมีความยาวด้านเท่ากับ 7 หน่วย เพราะฉะนั้นไอ้เส้นตรงเส้นเนี้ยที่เป็นส่วนหนึ่งของสี่เหลี่ยมก็มีค่ายาวทั้งหมด 7 หน่วยเหมือนกัน ประกอบกันแล้วอันนี้มันคืออะไรเอ่ย ก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ความยาวแต่ละด้านเท่ากันคือ 7 หน่วยถูกไหมครับได้อย่างนี้แล้ว ถามว่าพี่ทำไปทำไม ถ้าเราสังเกตดูนะครับน้องๆเราทำการลากเส้นความยาว 7 หน่วยเนี่ยเส้นนี้นะลากต่อไปเรื่อยๆพี่ลากต่อไปเรื่อยๆ7หน่วยพี่ลากไปอีก 7 หน่วย ลากไปอีกปึ้ง ลากไปอีกปึ้ง แล้วก็ลากไปอีกปึ้งอย่างนี้นะ สุดท้ายมันคืออะไรเอ่ย ประกอบกันแล้วมันจะกลายเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมถูกไหมครับน้องๆ เป็นรูปทรงหกเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมขนาด 7 หน่วย เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไง ในการที่จะหาพื้นที่เล็กๆ ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยถามว่าหายังไง เราก็จะได้แนวคิดว่าพื้นที่ของวงกลมทั้งหมดเนี่ยคืออะไรเอ่ย คือ พาย r กำลังสองถูกไหมครับ คือ พาย r กำลังสองทีเนี้ยหากพี่ทำการแบ่งซอยวงกลมเนี้ยให้กลายเป็น 6 ส่วนปังปังก็คือพี่ยังไงพี่ทำการหาร 6 ถูกไหมพี่ทำการหาร 6 ปึ้งหากพี่เอาพื้นที่วงกลมทั้งหมดนี้เอามาหาร 6 พี่ก็จะได้ส่วนใดส่วนหนึ่งคือส่วน1ใน 6 ของวงกลมนี้ถูกไหมคือส่วนนี้ถูกไหมคล้ายๆพิซซ่านั่นเองเนาะคล้ายๆพิซซ่าคือส่วนนี้นี่คือพาย r กำลังสองส่วน6เสร็จแล้วเนี่ยพี่รู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือสามเหลี่ยมด้านเท่าพี่ก็จะนำพื้นที่สามเหลี่ยมนี้นำมาลบกับพื้นที่ 1 ใน 6 ของวงกลมนี้ที่จะเหลืออะไรเอ่ยที่ก็จะเหลือส่วนเล็กๆหรือพื้นที่แรเงาที่โจทย์ต้องการนั่นเอง แล้วก็มาลบกันเนาะคือลบ สูตรการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมคืออะไรคือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงถูกไหมคูณฐานคูณสูงทีนี้นำมาแทนค่าเรามาแทนค่ากันพายก็ได้ค่าพายเนาะคูณกับ r r คือรัศมีของวงกลมก็คืออะไรเอ่ยคือ7หน่วยคูณ7กำลัง2ส่วนด้วย6ลบด้วยเศษ1ส่วน2คูณฐานฐานของสามเหลี่ยมนี้คือ7หน่วยเราทราบอยู่แล้วส่วนสูงสูงหายังไงถ้าเรามาดูสูงของสามเหลี่ยมด้านเท่าคือเส้นตรงเส้นนี้ถูกไหมครับ นำมาตัดกระถางมันจะทำการตั้งฉากกับฐานโอเคเพราะฉะนั้นในการจะหาส่วนสูงของสามเหลี่ยมนี้เราต้องทำการ apply สามเหลี่ยมของพีทาโกรัสนั่นเองในการหาความยาวด้านนี้ถูกไหมครับน้องๆเพราะฉะนั้น <coughs> ในด้านตรงข้ามฉากเท่ากับ7หน่วยในด้านฐานตรงนี้ล่ะเท่ากับเท่าไหร่คือครึ่งของ7ถูกไหมครับก็คือยาวทั้งหมด 3.5 หน่วยที่ก็จะได้ว่า square root ของ7กำลัง2ลบ 3.5 กำลัง2นั่นเองทำต่อที่ทำการ หาจำนวนตรงนี้คือพายคูณ7กำลัง2ส่วน6ทำไปทำมาพี่ก็จะได้ว่า 25.42 พี่ได้ 25.42 ลบด้วยเศษ1ส่วน2คูณ7พี่เตรียมไปเลย7หาร2คือ 3.5 คูณกับ square root นี้ทั้งหมด7กำลัง2ลบ 3.5 กำลัง2เนี่ยทำไปทำมาแล้วมันจะได้ทั้งหมดเท่ากับ 37.75 โอเคได้ 37.75 เขียนต่อ 25.42 ลบได้ 3.5 ทีนี้น้องอาจจะงงว่าจะถอด square root 3.7.75 ยังไงเอ่ย <coughs> น้องไม่ต้องกังวลเพราะว่าข้อสอบนี้แน่นอนเราแข่งกับเวลาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราทำการหาค่า square root 37.75 แบบเป๊ะๆเนี่ยแน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ถึงน้องจะหาได้ก็จะเป็นการเสียเวลาถูกไหมครับน้องๆเพราะฉะนั้นแล้วก็น้องสามารถทำการประมาณด้วยค่าง่ายๆได้อย่างเช่น 37.75 เนี่ย6ได้ไหมคือ6คูณ6ได้36ถูกไหมใกล้เคียง 37 ไหมใกล้เคียงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาค่า6มาแทนได้ถูกไหมค่า6มาแทนได้อันนี้เป็นการค่าประมาณถูกไหม ทีเนี้ย 25.42 ลบด้วย 3.5 คูณ 6 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย6 5 30 3ตรงนี้นะ3 6 10 8 18 19 20 21 เป็น 21.0 นำลบกันจะได้ค่าเท่ากับ 4.42 นั่นเองถามว่าใกล้เคียงอะไรมากที่สุดก็คือใกล้เคียงข้อ 3 คือพื้นที่แรเงานี้มีค่าทั้งหมด 4.44 ตารางหน่วยนั่นเองครับน้องๆเป็นกันบ้างตอบถูกกันหรือเปล่าเอ่ยโอเค สำหรับวันนี้ก็หากมีข้อสงสัยใดๆก็ตามสามารถสอบถามมาทางพี่หรือทางเพจ Home Center เลยครับน้องๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ